สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้มากับน้องหยก น้องผงหยก
สวัสดีค่ะ
ไหนส่องกระจกซิ
<chuckles> ให้ส่องแต่กระจก
เออ วันนี้ผมมาร้านอบอร่อยนะครับ อบอร่อยเนี่ย ก็ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วว่าอบมาแล้วมันก็ต้องอร่อย แต่ตอนนี้เมนูอบยังไม่มา สั่งไปตั้งนานแล้วก็ไม่มา ก็แดกอย่างอื่นก่อนแล้วกัน อบอร่อยเนี่ยเขาก็มีเมนูหลายเมนูอยู่นะครับ หอยเชลล์ย่างแล้วก็เอาไปอบเนย จานนี้ร้อยสี่สิบบาท อ่าน้องหยกแดกเลยค่ะ แดกเลย ลองชิมดู
จัดเลยนะคะ
ร้านนี้นี่เฉียวไปเฉียวมาเนี่ย ผมก็มาถ่ายบ่อยๆ ก็คือพาครอบครัวมากินด้วย แต่ยังไม่เคย review แบบเป็นกิจจลักษณะนะครับ จริงๆอันเนี้ย มันเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเขา แต่พี่อ่ะไม่ชอบ พี่ว่ามันจืดไป เพราะฉะนั้นอันนี้เอาไปเก็บไกลๆก่อน เมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่ง
ตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
เออแดกเลย ร้องอื้อหือเลยเหรอ
อันนี้อร่อย
ไหนพี่ลองมั่ง เต็มเต็ม
อื้อฮือ
อืมอร่อย
ใช่ รสชาติกำลังดี
อร่อยแปดสิบบาทจานนี้ปลากระพงผมจะแดกส่วนนี้ก่อนเลย ถ้าเขาแบกมาแบบเนี้ย มีดีที่หนังนะ พวกปลาเนี่ย แดกก่อนเลยค่ะ ราดน้ำปลามาหน่อย น้ำจิ้มของเขาก็คือเนี่ยยำมะม่วงเนี่ย แดกดู สองร้อยเก้าสิบบาท ก็กินได้ ไฮไลท์มันอยู่ที่นี่ นี่เลย ปูอบวุ้นเส้นหม้อนี้ ชื่อร้านเขาบอกอยู่แล้ว อบอร่อย ถ้าอบแล้วไม่อร่อย ก็ไม่ต้องแดกกันแล้ว เออ เอาดูซิอร่อยไหม หม้อนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปู ไม่ใช่ปูไข่นะ ปูเนื้อเขามีหลายราคานะ สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยอ่ะ ถึงห้าร้อยอ่ะ มีหลายหลายขนาดนะ แต่ที่สำคัญผมอยากแดกที่สุดคือวุ้นเส้น อืม วุ้นเส้น นี่ เวิร์บโอ้โห ร้อนๆเลย ควันฉุย แดกได้ไหมเนี่ย
ร้อนนะคะ
อ้าว แล้วคิดว่าเย็นเหรอคะ
อืม <chuckles>
อืม ไหน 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 เอาน้ำแข็งใส่ไหม อืม อืม อืม
<chuckles> เป็นไงคะ
ร้อนร้อน
เย็นไหม?
ร้อน แต่ผมบอกเลยว่าเขาคลุกมาเนี่ยวุ้นเส้นเขาคลุกมาให้แล้ว และให้วุ้นเส้นเยอะทีเดียว นะ ปูก็ ไซส์นี้ก็ ไซส์พอแดกได้เลยสามร้อยห้าสิบบาท ไม่แพงนะสำหรับพี่
เขาให้เป็นตัวเลยนะคะ
ให้ทั้งตัวฮะทั้งตัว แล้วก็ให้วุ้นเส้นเยอะนี่สามร้อยห้าสิบบาท ชอบชอบที่สุดเลยก็คือกินปูอบวุ้นเส้นอ่ะกุ้งอบวุ้นเส้น ที่ร้านนี้นะที่มาแล้วต้องสั่ง เนี่ยเพราะว่า เหมือนเขาคลุกมาให้แล้วอ่ะ คลุกมาให้แล้วเนี่ย อืม งั้นอันนึงนะ ที่พลาดไม่ได้อย่าง กุ้งกุ้งเผา จานนี้ห้าตัวเนี่ยทายที่เท่าไหร่
ห้าร้อย
สี่ร้อยบาท
ก็ไม่แพงนะ
เออก็
เพราะว่ากุ้งตัวโตมาก
เขาเขาขายเนี่ยโลนึงอ่ะแปดร้อย โลนึงอ่ะแปดร้อยบาทแปดร้อยบาทเนี่ยมีตั้งแต่ขนาดสิบตัวถึงแปดตัว
อือฮึ
ก็แล้วแต่วัน อย่างเงี้ยก็น่าจะโลนึงก็สิบตัว
ใช่เพราะอันนี้ครึ่งโลห้าตัว
ก็ได้ก็ได้ห้าตัวแล้วครึ่งโลเราสั่งให้ครึ่งโลก็จะสี่ร้อยบาท แต่มันไม่ใช่กุ้งแม่น้ำนะมันเป็นกุ้งก้ามกรามกุ้งบ้ากามรู้จักไหม
พี่เปล่า
พี่บ้ากามอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
อืม อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราละไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ลองอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ย อยากให้หยกลองเลยคือต้มยำกุ้งอ่ะ
อ่าโอเค
แม่งหายเดือดแล้วน้ำ นี่คือต้มยำกุ้งหม้อนี้นี่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับมีกุ้งแบบนี้สี่ตัว กุ้งเนี่ยไซส์ขนาดเนี้ยสี่ตัว นะครับสองร้อยแปดสิบบาทอันนี้ถือว่าถูกเพราะว่า ผมผมเข้าใจว่ามันเป็นกุ้งที่เขาเนี่ย เออ เหมือนกับว่า กุ้งตายแล้วอ่ะจากกุ้งที่เผาอ่ะกุ้งมันตายอ่ะเวลาเขาขังในบ่อแต่กุ้ง
ตัวเดียวก็พอ
เออเอาแดกไปเหมือนกับกุ้งที่เขามันตายแล้วเขาก็เลยเอามาทำเป็นเมนูนี้ หรือว่ากุ้งเป็นก็ไม่รู้แต่ว่าถูกมาก สองร้อยแปดสิบบาท
แต่ตัวโตมากเลยนะคะเนี่ย
กับต้มยำกุ้งเออตัวโตแล้วและที่สำคัญนะ
ตัวโตมาก
ปอกเปลือกมาให้แล้วด้วย ปกติเราจะขี้เกียจปอกใช่ไหม อืมอร่อยด้วย แกะเปลือกให้เสร็จนะครับแล้วก็ต้มยำน้ำข้นเขาค่อนข้างอร่อย นี่ผมให้ดูนี่นี่เห็นไหมตัวนี้พอดีช้อนเลย ถ้าเทียบกับ กุ้งที่ใช้กุ้งเผาเนี่ยพอๆกัน ไซส์เดียวกันน่ะพูดง่ายๆ นะ อ่ะแดกแม่งทั้งตัวเลยให้ดูทางตรงไม่ต้องอ้อมนะครับ อืม อืม
กุ้งเด้งดีไหมคะ
อืม อืม กุ้งเนี่ยผมมองว่า อาจจะไม่ใช้กุ้งเป็น อาจจะใช้กุ้งตายที่ขังไว้แล้วมันตายก็เลยมาใช้เพราะว่า ถ้าขายไม่ได้ราคาถูก แต่ว่า กุ้งเผาเนี่ยลองดู เผามันเนี่ยจะเด้งไหม อืมเนื้อมันมันด้วย ลองแม่งก่อนเลย อืม
ตัวใหญ่มาก
ก็ใหญ่อยู่ แต่ไม่ถึงก็ใหญ่มากหรอกแต่ว่าก็โอเคอยู่ ก็ตกตัวงไม่ถึงร้อย อ่ะจิ้ม แดก
เป็นไงคะ
ก็
รสชาติ
เนื้อมันจะไม่เหมือนกับ กุ้งแม่น้ำแท้ๆนะ กุ้งแม่น้ำแท้ๆนี่คือกุ้งที่อันนี้มันก็คือกุ้งแม่น้ำแหละแม่คือใช้น้ำจืดเลี้ยงน้ำจืดนั่นแหละแต่กุ้งที่เขาเลี้ยงในบ่อเนี่ย มันคือแบบนี้กุ้งก้ามกรามอย่างนี้คือเลี้ยงในบ่อ
มันจะอร่อยกว่านี้ใช่ไหม
ไม่เขาจะให้อาหารเม็ด
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นกุ้งธรรมชาติก็คือกุ้งที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ย
อืม
เนื้อมันจะเด้งเด้งดึงดึงดึง
มันจะกินอาหาร ในแม่น้ำทั่วไปใช่ไหมคะ
ก็คืออาหารธรรมชาติ
อืม
แต่อันเนี้ยมันคืออาหารเม็ดเพราะนั้นเนื้อมันจะไม่
มันจะต่างกัน
ไม่เด้ง ไม่เด้งใช่กินรู้เลยถ้าถ้าใครแดกประจำประจำจะรู้เลยว่าเนื้อมันคนละอย่าง กุ้งแม่น้ำมันถึงได้แพงกว่าไง กุ้งพวกนี้พวกนี้มันก็คือกุ้งกุ้งเลี้ยงทั่วไปเพราะว่า มันหาได้ไม่ยากเพราะว่าเราสามารถกำหนดได้ว่า เฮ้ยบ่อนึงเนี่ยแม่งได้กี่โลกี่ตันนึกออกไหมแต่ถ้ากุ้งแม่น้ำเนี่ย บอกเลยว่ามันแล้วแต่ช่วงว่าวันนี้จะจับได้อ่ะมาดูนี่ จับได้ไม่ได้จับได้มากได้น้อยอ่านี่นี่นี่ดูหัวมัน ก็พอมีมันอยู่นะ
แต่ก็ไม่เยอะ
เออพอมีมันอยู่แต่มันก็ใช่มันก็ไม่เยอะ เพราะนั้น อือหือ เก็บไว้ทำไมแดกแม่งเนี่ย อืม อืม ก็พอได้ อืม มัน
ใหญ่มาก
มันโอเคนะ อ่ะคราวนี้ปู เอาสุดรอ กุ้งกุ้งอบวุ้นเส้นพี่อะ เออไม่ช้าอย่างนี้อ่ะ นี่ปู ปูเขาก็เป็นปูดำเดี๋ยวดู อ๋อไม่ใช่ปูทองหลางนะถ้าปูทองหลางกล้ามจะขาว อืม ปูต้องปูเป็นเท่านั้นนะครับปูไม่เป็นไม่จบข่าว
เนื้อมันจะไม่แน่นใช่ไหมคะ
พี่แกะกล้ามให้
ไม่เป็น
ไม่เป็นไร อุ้ย
เกรงใจ
ใจทำไม มีแฟนยังเนี่ย
ค่ะ
มีแฟนยัง
ไม่ออกสื่อ
ไม่ออกสื่อเหรอแสดงว่ามีแล้ว
<chuckles>
มียัง
เปล่า
อ้าวตกลงมีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรองั้นพี่จีบนะ
จีบแบบไหนอะคะ
เอออ่ะ นี่ค่ะ I love you
จีบทุกคน
<laughs> ใครก็รู้หม่อมถนัดแดกไม่ธรรมดา ผมโสดอยู่นะครับพร้อมบริการนะครับสาวๆคนไหนอยากให้ผมไปแกะกุ้งแกะปูให้ก็
<chuckles>
บอกได้นะครับแบบนี้เลย เฟซเฟซส่วนตัวมาได้เลยนะครับ inbox มา นี่ไงหาคู่แม่งทางนี้เลยไงล่ะ โสดจริงนะโสดจริงนะแค่ลูกสามอ่ะแดก อืม เดี๋ยวมีอีกหนึ่งเมนูอ่ะที่เราจะรอกัน ระหว่างนี้เราก็ จัดกุ้ง อีกสักตวง
ช้าจังเลยไอ้กุ้ง
อ้าวอ้าว เออพี่พี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วนหิว พี่อ้วนบอกว่า น่าจะมาเลย <laughs> กูยังไม่ได้แดกเลยเอามาดูดิ นี่ นี่นี่นี่เต็มช้อนอีกแล้วเต็มช้อนเต็มช้อนเต็มคำเดี๋ยวจัดระเบียบสังคมหน่อยอ่ะคราวนี้มาเลยระเบียบสังคมนะไม่ใช่ระเบียบสังคัง
<chuckles>
รู้จักสังคังไหม
รู้จักค่ะ
อ๋อรู้จักเลยเคยเป็นเหรอ
ไม่เคยแต่รู้จัก
อ๋ออ๋อเหรอพี่เคยเป็นด้วยรู้ป่ะ
หืม
อ้าวตอนสมัยเป็นนักฟุตบอลสมัยเด็กๆเอาตอนสมัยเด็กๆแต่ทุกวันนี้เนื้อหอมนะ
แสดงว่าสกปรก อ๋อเหรอ
ลองดม ลองดมดิดมได้เอาดม
ไม่เป็นไร
เออเอาแดกดีกว่าเดี๋ยวน้องหยกเขาจะเขินไปใหญ่
อือหื
อืม
อ
มาแล้ว
อืม
เอ้าเดินผ่านไปสิ
กุ้งอ่ะ อืม
มาแล้วคราวนี้
มาจริงแล้ว
รอนานมาก คุณใช้กุ้งอะไรเนี่ย อ้าว เดี๋ยวก่อน
กุ้งย่างอะไรครับ
เดี๋ยวดูก่อน กุ้งอะไร
กุลาอะไรนะพี่
มาละ นี่กุ้งอบวุ้นเส้นอ่า กุ้งแชบ๊วยครับ
หม้อนี้เท่าไหร่คะ
หม้อนี้สองร้อยหม้อนี้เท่าไหร่เนาะ สองร้อยหกสิบบาทอ้าว
แล้วปูอะคะ
ปูปูเมื่อกี้บอกไปแล้วไงสามร้อยห้าสิบเอามานี่ นี่เพิ่งออกมาจาก อะไร เตาอบเลยหม้ออบมาจากเตา ที่ใช้อบอ่ะร้อนๆเลยเนี่ยเห็นควันป่าวะ
ร้อนนะคะ ร้อนนะคะ
ใส่น้ำแข็ง
อาจัดไหม
ไหม อันแน่ อืม
อื้อหือ
อร่อย อืม ได้มาสามตัว กุ้งแชบ๊วย นี่
มีน้ำด้วย
โอ้โหดูน้ำดิ
มีน้ำด้วย
นี่ ดูน้ำนี่ นี่ เราเอาไปคลุกนี่ นี่เขาไม่หวงแบบหวงน้ำน้ำซอสเลยนะ เขาเรียกน้ำอบ หมายจะบอกน้ำอบแม่งก็เหมือนกับ เวลาไปรดไปรดน้ำสุก มันไม่ใช่นะ
พี่ก็พูดไปนั่น
เขาจะเขาเรียกน้ำหมักก็ได้อะ
อ่าโอเค
เรียกให้ไม่น่าเกลียดหน่อย น้ำหมักอะไรติดปากกูอ่ะ อ้าวนี่ เอาอีกทีหนึ่ง อืม
สงสารคนไทย
เออ
หมดพอดีอ่ะอีกทีนึง
พี่อ้วนเอ้ย เดี๋ยวดิ ใจเย็นดิ แหม ยังไม่เสร็จเลย มาครบเมนูก่อนดิ คนไทย คนไทยหิว เอาอีกที เอาน้องหยก ลองแดกดู
รสชาติมันน่าจะคล้ายๆปูหรือเปล่าเพียงแค่ว่าเปลี่ยน เป็นกุ้งแค่นั้น
รสชาติเข้มข้นไหม
โอ้คำเล็กมากเลย
เข้มข้นอ่ะเดี๋ยวลองเนี่ยพี่อ้วนมาเนี่ยลองดูปูอีกทีดิ นี่น้ำหมักเนี่ยในหม้อกุ้งรู้สึกจะเยอะกว่านะ ดู
อันนี้เข้มข้นกว่า
อันนี้มันน่าจะอืดแล้วพี่สิมันแห้ง
เออใช่เพราะว่ามันนานแล้ว แต่ลองดูชิมรสชาติก็รู้ อือหือ
อื มสุดยอดอันนี้เข้มข้นกว่า
อืม อืม ใช่
เพราะว่าหรืออันนี้วุ้นเส้นมันน้อยกว่าไม่แน่ใจ
ให้วุ้นเส้นเยอะกว่านะพอๆกัน
มันอืดครับมันก็เลยแห้งแล้วก็
เออ
เส้นก็เลยแข็งไปด้วย
เอา มันไม่แข็งนะเส้นไม่แข็ง เดี๋ยวแกะกุ้งให้ดูนะในกุ้งอบหม้อดิน ว่าตัวมันจะเด้งแค่ไหน โอ้โห โอ้โหเนื้อแน่นมาก
อันนี้น่าจะสดแล้ว
ฮะ
อันนี้น่าจะสดด้วย
สดสด ไม่อันนี้มันก็สดแต่ว่าเนื้อของ
ไปย่างแล้วมันแห้งแล้ว
กุ้งเลี้ยงเนี่ย เฮ้ยเนื้อของกุ้งเลี้ยงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันไม่เด้งอันนี้นี่นี่มาจิ้มนี่เลย นี่ จิ้มน้ำอบเข้าไปอีก เฮ้ยน้ำหมัก
มันมาชีวภาพ
<laughs> เออ
อือหือ
นี่แดกเข้าไป แดกคู่กับต้นหอม ปุ๊บ อืม จัดไปเต็มเต็มคำครับ
ว้าว
อืม
เต็มเต็ม
อือหืออร่อยเลย เด้งมาก น้ำน้ำเขาอร่อย น้ำที่ใช้ใช้หมัก อ่ะ อร่อยสรุปว่าวันนี้เนี่ย อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับแล้วก็ปูก็อร่อย แล้วก็ต้มยำกุ้งที่ผมชอบ นะอันเนี้ยพลาดไม่ได้มาต้องสั่งเพราะว่าสองร้อยแปดสิบก็ได้เยอะอยู่เฮ้ยนี่เชียร์
แล้วมันเข้มข้นด้วย
เออมันอร่อยนะต้มยำกุ้งน้ำซดน้ำข้นเออต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ นี่กุ้งเผาโอ้โอ้โอ้
อันนี้ก็อร่อยหนูชอบอันนี้ อันนี้เข้มข้น
เออตำข้าวโพด ตำข้าวโพดเนี่ยโหรอนานถ้าเซ็งเลยรอกุ้งอบวุ้นเส้นนานไปหน่อย เราก็เลยไม่ได้แดกเลยเอาแดกต่อเลย
เห็นกุ้งแล้วลืมเลยนะ
อืม อร่อย วันนี้เสื้อไม่เลอะแปลกใจนะ
โอเค
อืมมีมารยาทแล้วเนี่ย อ่ะไปละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะแล้วก็ สุขสันต์วันแม่นะครับอย่าลืมพาแม่ไปกินข้าวนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านเป็ดย่างเกลือนะครับซอย เอ่อรามคำแหงหกสิบแถวบ้านผมเองนะครับหาแดกใกล้บ้านแต่อร่อยเพราะผมเคยซื้อไปแล้วอร่อยก็มาดูเลยว่ามีเป็ดนี่เขาเรียกเป็ดไล่ทุ่ง ใช่ไหมเป็ดไล่ทุ่งมันคือเป็ดอะไร เป็ดไทยที่อยู่ตามทุ่งเนี่ยนะ ตัวละร้อยหกสิบบาทเนี่ยตัวเล็กแล้วก็นี่มีตัวใหญ่เนี่ย นี่มันต้องมาถ่ายอย่างนี้เปล่าวะมันไม่เห็น